ปล้ำกันครึ่งวันเลยครับได้มาตัวนึงวันนี้ ตัวนี้กิโลได้ประมาณครับ
ประมาณไซส์เกือบโลครับ
เกือบโล สวัสดีครับเจ็บแก้มชิกวันนี้ครับวันนี้เรามาสัตว์เบ็ดกันแล้ววันนี้ตาเวนหน้าปลาครับเดี๋ยวปีเต้ยครับปีเต้ยนี่มือชะมังนะครับนี่ จะมาสัตว์เบ็ดให้เลยนะครับ เหยื่อปลอมกับเหยื่อปลอม วันนี้มาที่โบนะครับมาที่โบที่ <coughs> ปากนั่งนะครับปากนั่ง มาลงเลครับว่าได้ไม่ได้ครับ
ไม้สวยมากตรงนี้
ลุ้นครับลุ้นกันครับ ช่วงนี้ก็หาปลาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้นะครับช่วงว่างงานช่วงโควิดนะครับ ส่วนมากปลาที่กินก็จะเป็นปลาช่อนนะครับปลาช่อน การตกปลาก็ต้องมีความอดทนนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกครั้งทุกวันนี้ได้นะครับ ต้องอดทน ติดแล้วครับ โอ้ย หลุดครับ หลุด หลุด หลุด
นิดเดียวครับ นิดเดียว
เมื่อกี้ยับแล้วนะครับ ยับแล้ว แต่ว่าไม่ทันงับเต็ม ได้ไหมครับ
อยู่ครับ โอ้ ไม่รอด
ได้แล้วครับ ไม่รอดครับ ไม่รอดครับ ได้แล้วครับ ได้แล้ว วันนี้ไม่ติดเที่ยวแล้ว แหม ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวจับชูครับ จับชูกัน ไม่ติดเที่ยวเลยครับ วันนี้พี่เต้ยกับพี่เต้ย คนพี่เต้ยกันด้วย ปล้ำกันครึ่งวันเลยครับ ได้มาตัวนึงวันนี้ ตัวนี้กี่โลได้ประมาณครับ
ประมาณไซส์เกือบโลครับ
<laughs> เกือบโล
เอา ปล่อยเนี่ยมันขาด เมียง
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ลาไปตอนนี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ